ดีนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่เป็นไร
เออ เออไฟไหม้ไฟไหม้ที่มึงนะ ใช่ไหม
ยูนไม่ต้องยูนไม่ต้องถอยเลย
เหรอ
ไม่
ไฟไหม้ที่มึงใช่ไหม
ไม่ไม่
กี่ไร่ ยี่สิบไร่
มันไม่เกี่ยวเท่าไหร่ก็เรื่องของผมอ่ะ
เอามึงบอกว่ามึงแปดสิบไร่
ยูนยูนยูนถอยไปขึ้นรถเรากลับบ้าน
ก็เกิดอาการเหนื่อยนะครับก็ล้าจากการทำงานหน้าตาเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับคล้ายๆคนขี้เมาแต่ก็ไม่ได้เมา
จากกรณีมีคลิปภาพประชาชนเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.ตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้ดำเนินการหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ทุ่งนาทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีลักษณะคล้ายเมาสุราต่อว่าและไม่รับแจ้งความแถมยังยึดเอกสารสิทธิ์เอาไว้จนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียลล่าสุดนายประยูรดวงเนตรอายุ หกสิบสอง ปีชาวบ้านจิกเทิงตำบลจิกเทิงอำเภอตาลสุมเจ้าของคลิปเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเนื่องจากวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมาตนได้เดินทางเข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกรัฐกิจเกื้อทานรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรตาลสุมเพื่อให้ติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุเผาทุ่งนาจนเกิดเพลิงไหม้เถียงนาของตนทรัพย์สินได้รับความเสียหายทั้งหมดจากนั้นร้อยตำรวจเอกรัฐกิจได้บอกให้ตนกลับไปดับไฟให้เรียบร้อยก่อนวันรุ่งขึ้นค่อยมาแจ้งความใหม่พร้อมทั้งนำเอกสารสิทธิที่ดินมาด้วย
วันที่ห้าผมก็ไปไปหาเพิ่น ก็ไปรอเพิ่นอยู่สองสามชั่วโมงเพิ่นก็บ่ ร้อยเวรบ่อยู่เพิ่นว่าไปธุระข้างนอก
ครับ
กลับมา กับพลขับผู้หนึ่ง มีอาการเมามา
ครับ
ขึ้นมาเพิ่นก็เอื้อนผมเข้าไปห้องร้อยเวรเพิ่นก็ขอเอกสารที่ดินผม ผมว่าผมประสงค์ที่มาแจ้งความเรื่อง ไฟไหม้ ให้ไหม้หน้านี่แหละ
ครับ
ว่ามีผู้ใด ไปลักลอบบ้างเพิ่งบ่ ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการติดตามหาคนร้ายมาดำเนินคดี บ้านนี้ร้อยเวรเพิ่นว่า กูบ่เฮ็ดให้มึง
น้องกินก่อนเดี๋ยวพี่ฝากมะม่วง
ที่มึงเป็นที่พิพาทมึงกลับไปเลย ก็เอาเอกสารผมไปขยำถิ่ม
เอาก็เอานี่ออก
ผมก็ญาติเอาขึ้นนะครับ
เดี๋ยวใส่มะม่วงฝากกัน
ญาติเอาขึ้นเกิดการยื้อแย่งกันเพิ่นก็ได้ตีผม ผมก็ฝ่าวแล่นออกจากของร้อยเวรออกมาก็โทรหาอาผมให้ ให้ไปซอยนะครับ
ครับตีนี่ตีจังไหนครับ
เอากำปั้นตีแล้วก็เอา มือกดข้อลงแล้วก็ตีนเหยียบหัว แล้วก็ ผมลุกไปไหนผมก็แล่นออกมา
ครับ
แล้วมันก็ออกมามันก็ ไล่ผมลงจากโรงพัก ผมก็มาล่ออาผมอยู่ลานจอดรถ สภ.ตาลสุมนะครับ
ด้านนางยุวรินทร์พิสุทธิ์อุ่นใจอายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งเป็นอาของนายประยูรกล่าวว่าตนกำลังทำธุระอยู่ในตัวอำเภอตาลสุม ซึ่งห่างจากสถานีตำรวจไม่ไกล พอนายประยูรโทรมาจึงรีบเข้าไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบถามว่าทำไมถึงทำร้ายร่างกาย ร้อยตำรวจเอกรัฐกิจก็พูดจาไม่ดี ถามว่าตนเกี่ยวข้องอะไรเป็นอะไรกับนายประยูร จากนั้นก็เดินเข้ามาหาตน ตนจึงถอยออกมาจากหน้าโรงพักจนเกือบตกบันได ทำให้นายประยูรร้องใส่ร้อยตำรวจเอกรัฐกิจจึงได้เข้าไปผลักนายประยูรตามคลิป ตนคิดว่าการกระทำดังกล่าวทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของอำเภอตาลสุม สถานีตำรวจตาลสุมไม่ควรมีบุคลากรแบบนี้ ตนจึงแจ้งความดำเนินคดีร้อยเวรนายนี้จนถึงที่สุด
พอเข้าไปในห้องสอบสวนห้องที่เจ้าหน้าที่สอบสวนเนาะอยู่ทางขวามือที่เดินเข้าไปก็ไม่มีตำรวจสักนายพี่ก็เรียกคุณตำรวจคุณตำรวจก็ไม่มีพี่ก็เลยออกมาออกมาทางห้องซ้ายมือพอมาห้องซ้ายมือพี่ก็เดินเข้าไปถามว่าตรงไหนเป็นที่รับแจ้งความ คุณประยูรจะมาแจ้งความก็เหมือนในคลิปเลยเนาะพี่ก็จะจำไม่แม่นเขาเหมือนแบบว่า แจ้งความทำไมไม่รับแจ้งความแล้วก็ทำไมต้องทำลายเอกทำลายเอกสารของคุณประยูรด้วยทำไมไม่รับแจ้งความด้วยคุณประยูรมาแจ้งความเสร็จแล้วตำรวจเขาก็พูดเหมือน ไม่พอใจอ่ะถามถึงเอกสารสิทธิ์อะไรโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็มาบอกว่าพี่อ่ะเกี่ยวข้องอะไรเป็นอะไรกับประยูร พี่บอกว่าเป็นอาแล้วคุณเสียหายอะไรคุณทำอะไรแล้วลุกขึ้นมาจะทำลายพี่พี่ก็เลยถอยพี่กลัวถูกทำร้ายเขาก็เดิน ไล่ไล่ไล่พี่ออกมาจนถึงบันไดหน้าโรงพักเลยพอพี่เกือบจะตกบันไดคุณประยูรก็ได้ร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาช่วยเขาก็หันไปทำร้ายคุณประยูรต่อนะคะเมื่อวานที่พี่ได้ไปพี่ก็มีความรู้สึกว่า พี่ถูกทำร้ายพี่ก็เลย แจ้งความเมื่อวานน่ะแล้วพี่ก็จะจะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เพราะพี่ก็ขวัญเสียเนาะเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งแรกในชีวิตที่เจอตำรวจทำร้ายอ่ะจริงๆแล้วอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ระดับสูงนะคะว่าอยากให้ลงมาดูแลทางโรงพักตาลสุมด้วยว่า เป็นยังไงถึงปล่อยให้มีบุคลากรแบบนี้อยู่ในนี้ด้วย
ด้านพันตำรวจเอกสุรวิทย์โยนจอหอผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตาลสุมเปิดเผยว่าเบื้องต้นหลังจากได้รับรายงานจากรองผู้กำกับการสอบสวนได้เรียกร้อยตำรวจเอกรัฐกิจมาสอบถามทราบว่าร้อยตำรวจเอกรัฐกิจได้เข้าเวรตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สี่มีนาคมจนถึงเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ห้ามีนาคมแต่ด้วยร้อยตำรวจเอกรัฐกิจยังคงมีสำนวนคดีเกี่ยวกับการพนันต้องเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จจึงยังไม่ได้กลับบ้านไปพักผ่อนคือทำงานต่อเนื่องหลังจากเข้าเวรมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกานายประยูรได้เข้าพบร้อยตำรวจเอกรัฐกิจจึงได้พูดคุยกันในรายละเอียดร้อยตำรวจเอกรัฐกิจจึงขอเอกสารหลักฐานที่นายประยูรนำมาแสดงและจะนำเอกสารดังกล่าวไปลงบันทึกประจำวันแต่เกิดเข้าใจผิดกันเนื่องจากนายประยูรเข้าใจว่า ร้อยตำรวจเอกรัฐกิจเมาสุรา จึงขอเอาเอกสารกลับ แต่พนักงานสอบสวนแจ้งว่าจะนำไปลงบันทึกประจำวันให้ จึงเกิดการยื้อแย้ง และมีการปะทะคารมกันตามคลิป ยืนยันว่าร้อยตำรวจเอกรัฐกิจไม่ได้เมา เพียงแต่ยังไม่ได้พักผ่อน ประกอบกับมีโรคประจำตัวเป็นความดัน กับงานที่มีลักษณะเครียด อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้น
ผมก็ได้รับรายงานนะครับจากท่านรองผู้กำกับสอบสวนนะครับ ว่ามีเหตุว่า ตำรวจของผมเนี่ยไปพูดไม่ดีกับประชาชนนะครับ ก็เลยเชิญร้อยเวรคนนั้นมาพบนะครับ ก็ถามข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ทราบว่าเขาเข้าเวรนะครับ วันตั้งแต่วันที่สี่นะครับ แล้วก็ ออกเวรเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ พอหลังจากที่ออกเวรเนี่ยก็มี เคสหนึ่งเคสด่วนนะครับ ที่ ต้องทำสำนวนนะครับคดีการพนันเขาก็ทำหลังจากที่ออกเวรเช้าเขาก็ทำทำต่อไปอีกนะครับทำต่อเพราะว่ามันต้อง ต้องรีบส่งสำนวนนะครับไปในอีกวันหนึ่ง ก็ก็เกิดอาการเหนื่อยนะครับ ก็ล้าจากการทำงาน หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับคล้ายๆคนขี้เมาแต่ก็ไม่ได้เมา นะครับ ก็สมๆเพราะทำงานเยอะ ก็พอมาก็ เกิดการปะทะคารมกันนะครับ ทางฝ่ายตำรวจก็เข้าใจอย่างหนึ่งผู้เสียหายเข้าใจอย่างหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ เราก็ผมก็สอบถามนะครับ แล้วก็กำชับว่าเป็นตำรวจเนี่ยต้องมีความอดทนอดกลั้นให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะครับ พยายามอธิบายประชาชนให้เข้าใจนะครับ เบื้องต้นก็ผมก็เลยเปลี่ยนพนักงานสอบสวนที่ดูแลคดีนี้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอโทษประชาชนนะครับ แล้วก็จะดูแลผู้ใต้บัญชานะครับ ให้ดีมากกว่าเดิมนะครับ
เบื้องต้นตนได้โทรไปพูดคุยกับนายประยูรเพื่อขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น และอธิบายถึงขั้นตอนการดำเนินงานที่มีการปรับเปลี่ยนพนักงานสอบสวน เพื่อความสบายใจของนายประยูรและญาติ ส่วนทางด้านพนักงานสอบสวน ตนได้ให้ทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงขึ้นมา และพิจารณาโทษตามระเบียบ อย่างไรก็ตามตนต้องขอโทษพี่น้องประชาชน และนายประยูรที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ